โอ้
ตัวใหญ่ๆนั่นเลย
โอ้ยตัวยังใหญ่เลยอะ
เออเทียบเลย พอได้หมกครับ โอ้ หนึ่งขวด
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
สวัสดีครับ ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับ วันนี้ก็จะพามาทำวิธีดักปลาซิวครับ โดยใช้ขวดน้ำขวดใหญ่หนึ่งขวด ขวดเล็กหนึ่งขวด ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนี่ก็ ตัดขวดเล็กก่อน เจาะ เจาะกากบาท พับเข้าไป เป็นช่องอันนี้จะเป็นช่อง ให้ปลาซิวเข้าไปครับ เจาะ สามมุม โอเคเรียบร้อย นี่ อันนี้ใส่เหยื่อ ปึ๊บ นี่ขวดใหญ่ กะ วันนี้ เจาะสี่เหลี่ยม ใหญ่กว่านี้หน่อย
เจาะให้พอคอขวดเล็กเข้าไปได้
อืม แล้วก็ทิ่มเข้าไปเลย ปุ๊บ อืม ได้แล้ว หนึ่งขวด มัดเชือก เรียบร้อย
โอเค
หนึ่งขวด
ไปทำอาหารใส่กันต่อ
มาถึงสูตรอาหารดักปลาซิวครับ ข้าวสวย เห็นไปเลยข้าวสวย ลำ กะปิ โห ปี หัวอาหารนะหัวอาหาร ปลายังไม่กินเลยอ่ะนู่น อ่ะใส่หัวอาหาร ปลายังไม่กินนะลูกน้องเฝ้าสวนมาก่อนแล้ว ใส่น้ำหน่อยสูตรวู้ดดี้ครับคลุก คลุกเข้า ยังไม่เข้ากันนะ
ค่อยๆขยับเข้ามา นั่นๆๆค่อยๆขยับเข้ามานั่นๆๆๆนั่นๆดูมันดูมัน
กินหอมยัง เหนียวเหนียว บรรจุ ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ ก้อนปุ๊บใส่ลงไปเลย ก้อนปุ๊บใส่ลงไปเลย เดี๋ยวป้าก็จะมาตอดปุ๊บแล้วก็ ผุดขึ้นไปนู่น โอเคประมาณนี้ แล้วใส่เสร็จเราไป ดักกันครับนู่นคลองอยู่นู่น วิธีดัก ใส่น้ำลงไป ใส่สักครึ่งหนึ่งอ่ะ โอเคปิดฝา มาแล้วปลาซิว นี่เพิ่งดักครับเนี่ย โอเค
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว สองตัว ไปได้เวลาเก็บปลาแล้ว
ฮะ
โว้
อู้
โอ้ดีดใหญ่เลย
โอเค สองชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ อันนี้น่าจะหลุดอะ
ก็ยกหัวขวดขึ้นมาเลย
<laughs> หลุด
เอาขวดออกไปก่อน นี่เต็มขวดเลย <laughs> ใส่เลย
เกร็บ โอเคหนึ่งอัน
ไป ไปลูกที่สอง จับไม่ได้นะวางให้ดีนะ ว้าว ไหน ว้าว
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
เออ <laughs> เดี๋ยว เอาละเทเลย ลูกที่สอง โอเค ลูกที่สาม เออ นี่ มาระวังหัวขวดหลุดลงไป นี่ ไหน อืม ปลาอยู่ในขวดเต็มเลย อืม ตัวใหญ่ๆเลย
อ่อยไว้ก่อนอ่อยไว้ก่อน
ไป ลูกกับไป
อ่อยไว้อ่อยไว้
ไป ลูกที่สี่ ติดขึ้นมาเลย ไปปล่อยตรงนู้น
ได้
<laughs> ลูกที่สี่ได้นิดนึง
สี่ตัว
<laughs> ใส่ไปเลย ไปต่อ
ตรงนี้น้ำ ลึกวะ น้ำอะไร
ไปลูกที่ห้า โอ้ หัวทิ่มเลย
ปลาเข้าเยอะไง
<laughs>
น่าเห็นป่ะน่ะ
โอ้ เอามาดูดิ หันมาหน่อย
โอ้โห
หันมาหน่อย
โอ้ย
โอ้ เต็มเลยอ่ะ
อ่ะ
ไป
อ่ะ ผมมันนะ
เอา ไป เทข้างบน
โอ้โห
ไหนไหน ไป เทไปเลย เต็มเลยอ่ะ ไป ลูกที่ห้าต่อ พอตีโค้งไปเลย <laughs> ไป ดูดิ ลูกที่ห้าเหรอ
ห้าตรงนี้ตรงนี้ตัวใหญ่
เฮ้ย ไม่ใช่สิ ลูกที่หกแล้ว
ฮะ
เอาให้ดี
เมื่อกี้ลูกที่ห้า
จับไม่ได้นะ โอ้ เต็มขวดเลยอะ
โอ้
ขวดน้ำอะ
เนี่ยตัวใหญ่ๆนั่นเลยเนี่ย
เพราะว่าเรา อันนี้ขวดสั้นไปหน่อย
เนี่ย อืมหายแล้ว
หลุดไปแล้ว
โอ้โห
อ่ะ โอ้
ตัวใหญ่ๆนั่นเลย
โอ้ยตัวอย่างใหญ่เลยอะ
เออ
ฟางก็ ไอ้นี่แล้วกันอะ
โอ้โหนี่ตัวใหญ่จริง
ลูกที่หก
เออ โอ้โหเพียบเลย
เอาเอา เต็มเลยเต็มเลย
เนี่ยไซส์ขนาดเนี้ย
เออ หมดเลยเนี่ยไป <laughs> ต่อสามลูกสุดท้าย ไอ้ เข้าไหม
เข้า
ดูตรงนี้ดิ อันนี้เธอต้องลงไปละ เพราะว่าฉันไปไม่ได้ละ อยู่ไหนอะ
น้อยเข้าอยู่
อ๋อโอ้ย มีตรงนี้หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นลูกหนึ่ง
นี่ลูกนี่อะไรหกเจ็ด แปดเก้าแล้ว นู่นจะเต็มเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวพี่จะ พี่เดินไปเอาลูกนู้นมาก่อนก็ได้
ได้ได้
เออ คอย ข้ามไปเอาฝั่งนู้นมาก่อนเลย
โอ้ โคตรเยอะ
<laughs> โคตรเยอะ
เนี่ย
ยกมาเลย นี่
โอ้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะปากท่อ
เทเลย
นี่นะ
โอเค เก็บอีกลูกมาเลย ลูกที่เจ็ด แล้วก็ลูกที่แปด ได้นิดหน่อย มา ไป ลูกที่เก้า อยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะ
เออเธอเดินข้ามไปเอามาเลย ไปเลยข้ามไปเอามาเลย
นู่นถ่ายมา ถ่ายมาแล้ว ฝั่งนี้ครับ
โอ้ปลาซิวเต็มเลย ว่ายน้ำตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
เก้าเนี่ยหน้าหน้าไปมากเลยอ่ะ
อะ ได้เยอะไหม
เพียบเลยอ่ะ
ลูกที่เก้าลูกสุดท้ายโอ้ได้เต็มเลย
ดูดิ
นี่นะ หันข้าง นี่โห อย่างเยอะอ่ะ
เมื่อกี้เลย เข้าไปอ่ะสุดยอดเลย
โอ้ย
หมด
มาแล้วเก้าลูก นี่ โอ้โห ได้เยอะอะ
โอเคครับ ก็ ทดลองดักปลาซิวครับ โดยใช้ขวดน้ำครับ เก้าลูกนี่ครับ ซิวที่ได้ โอ้โหเยอะมาก เนี่ยคลอง ข้างสวนทุเรียนตัวเองครับ นี่ครับ ดักปลาซิววันนี้ครับ ใช้ขวดน้ำเก้าวัน โอ้นี่เพียบเลย พอได้หมกครับ โอ้
ยังยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
ติด
โอเค
ดินกันใหญ่เลย ตัวใหญ่ๆเลยอะรอบเนี้ย
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินด้วยนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ